ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ก่อนอื่นก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยกผู้สนับสนุน รายการพักยก PK24 หรือพักยก 24 นะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเล่นง่ายระบบออโต้เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID ไลน์มานะคะ @pk24 @pk24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 พักยกดีๆ ที่หนูเลือกให้เชื่อหนูเถอะค่ะ
คู่ที่2นะคะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เจอกับท็อปกันกอการลวกนะคะคู่นี้ชกกันที่พิกัด118 ปอนด์ค่ะเรทเปิดนะวันพุธตอนกลางคืนที่หนูเพิ่งได้มานะคะไปที่แดงนะก้องสุรินทร์ราคาเสมอ มาทวนประวัติก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์อีกสักครั้งนะคะวันนี้อยู่มุมแดงนะคะ การผ่านมวย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ33 ครั้งแต่ฟอร์มการชกนะดูเป็นมืออาชีพมากนะเป็นนักชกอายุ 20 ปีนะคุ้นหน้าคุ้นตาดีที่ช่อง7สีบ่อยๆนะคะส่วนสูง 168 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นมวยซ้าย มวยบู๊นะเตะขาต่อยหมัดนะคะ ก็มองว่าระบบป้องกันตัวดี มีวินาทีทองแล้วก็ปิดเกมได้ดีได้เร็วนะคะ ทรงมวยยืนมวยหนูมองว่าเขาเก๋าเกมเขายืนมวยได้ดีถ้าคู่ต่อสู้แบบ ใจไม่ดีนะก็มีใจข่มกันได้นะถ้าเปรียบเทียบจากฟอร์ม 33 ครั้งนะคะจากทรงมวยเขาดูเป็นมืออาชีพมากๆนะคะก็ทำการฟิตซ้อมที่ช.5 พยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 57 กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ 116 ไม่เกิน 125 ปอนด์แล้ววันนี้ชกในเวทนะ 118 ปอนด์นะคะ ก็เจ้าก้องสุรินทร์ส.ดำเนินหรือก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ก็เป็นนักชกคนเดียวกัน เป็นมวยบู๊มวยซ้ายนะมีแข้งซ้ายเตะหนักแรงทุกลูกนะฝั่งซ้ายนะเป็นมือครบเครื่องนอกได้ดีเตะซ้ายเตะซ้ายปั้มตีอาวุธรุนแรงนะวงในไม่ให้ใครเข้าได้ง่ายๆแล้วก็แขนแข็งแรงเหลี่ยมเชิงดีนะ เวลาตกเป็นรองมีลูกฮึดลูกสู้ดีนะลูกพยายามลูกกระหายใช้นะยิ่งตกเป็นรองนะก็มองแล้ว มีความแบบกระตือรือร้นในการที่จะ พลิกสถานการณ์ได้ดีนะคะ ดูได้จากไฟนี้นะคะถูกนับก่อนนะคะหลังจากที่ถูกทองลำพูนกดได้นับแพ้นับนะคะก็วิ่งสู้ฟัดเลยสู้ยัน5ยกเลยนะคะ ก็ตามคลิปเลยหนูก็มองว่าลูกนี้เป็นลูกพยายามของนักมวยนะในการแก้เกมแบบยิ่งตกเป็นรองยิ่งสู้อย่างเงี้ยก็เป็นจุดดี จุดความมั่นใจสำหรับคนเล่นนะ แต่มวยถ้าเกิดว่าพลาดถูกนับไปนะก็ยากนะจะพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้นะ ก็แค่มีลูกขยันลูกสู้แบบนี้ให้เราเห็นนะมันก็ถือว่าหัวจิตหัวใจดีนะเป็นมวยคล้ายๆกันนะคู่ต่อสู้ก็ทรงเดียวกันนะถ้าพลาดถูกนับปุ๊บ ใจสู้บู๊ดีสไตล์เดียวกันเลยวิ่งสู้ฟัดเลยค่ะแพ้มาก็ได้ใจนะ3ฟอร์มล่าสุดนะคะก็เคย แพ้คะแนนทองลำพูนที่มวยไทย7สีนะเมื่อเดือน10ปี66มาพลาดถูกนับก่อนนะ แล้วก็มาแพ้เจ้ายอดศิลปะรถสวยจ่าเจนะ แพ้แบบเบียดเสียดสูสีกันนะคะ ที่ศึกมวยไทย7สีเดือน 12 ปี 66 ล่าสุดมาแพ้เจ้าทองลำพูนอีกครั้งนะคะ ที่ศึกวันแชมเปี้ยนค่ะ มุมน้ำเงินนะคะ เจ้าท็อปกันเกียรติทรงฤทธิ์นะ วันนี้อยู่มุมน้ำเงิน ก็เป็นมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรงบู๊สู้ดีนะ ฟอร์มการชกดูเหมือน แพ้มาบ่อยนะ แต่ ย้อนฟอร์มการแพ้มานะ บู๊สู้ดีทุกไฟท์นะ ชอบพลาดถูกนับก่อนนะ สิ่งที่เหมือนกันคือนักชกสองคนนี้ถูกนับปุ๊บ ลูกพยายาม ลูกพลิกสถานการณ์ชัดเจนมากๆนะ ก็ใจบู๊สู้ดีนะ แต่มันยาก ถ้าไม่ได้นับคืนนะ ก็แพ้ง่ายๆนะคะ ถ้าเราได้ถูกนับนะ ก็หนูเลยมองว่า มองสองคนนี้คล้ายกันนะ อยู่ที่ว่าใครหนักกว่ากัน ใครเคยโดนแบบหนักๆแล้วไม่ยอมทิ้งตัวง่ายๆนะ หนูเลือกคนนั้นแหละ และสองคนนี้นะ ความเป็นมวยฝีมือหลากหลาย อยู่ที่แดงนะ ก้องสุรินทร์ แต่ลูกบู๊ลูกชน ลูกหนัก ลูกแบบ หนักแรงนะ ยิ่งวิ่งใส่ ยิ่งโดน ยิ่งวิ่งใส่ มองว่าแดง มองว่าน้ำเงินน่าจะทนกว่านะ บู๊กว่า ทรงไม่ต้องนะ วิ่งออกหมัด บู๊สู้ดีตามสถานการณ์นะ พลิกสถานการณ์ไว้ก่อนนะ บางทีเหมือนมวยไม่ฉลาดนะ แต่หนูชอบนะ หนูมองว่าเขากล้าแลกกล้าสวนดีนะ เอามาย้อนฟอร์มอีกสักครั้งนะ เป็นนักชกอายุ 22 ปีนะ ส่วนสูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยจากโคราชนะคะ การผ่านมวยดีกว่า 60 ครั้งนะ มุมแดง 33 ครั้งนะคะ ก็เป็นมวยซ้าย มวยบู๊นะ ตามคลิปเลย ทำการฟิตซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 60 กิโล เวทที่ชกลกเก่งอยู่ที่ 123 ไม่เกิน 132 ปอนด์นะ วันนี้ลดเวทมาชก 118 ปอนด์นะคะ ก็มาชกที่ช่อง 7 ครั้งแรกนะคะ ปกติชกอยู่ที่จิตรเมืองนนท์นะคะ เจ้าท็อปกันไลออน 55 หรือเจ้าซ้ายอสูรสิทธิพรเทพนะคะ ก็เป็นคนเดียวกันกับเจ้าท็อปกัน กอการลวกนะ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายบู๊สู้ดีนะคะ ฟอร์มการชกนะคะไม่ค่อยสวย แต่ว่าดูในเกมนี่สู้ทุกไฟท์นะคะ หนักแรงน่ากลัวนะคะ หนูมองทรงเขาแล้วดูน่ากลัว 3 ฟอร์มล่าสุดนะ เดือน 1 ปี 67 ก็ชนะน็อกยก 4 เจ้าพลังเพชรชอแชมเปี้ยนนะ ที่ศึกมวยดีวิถีไทย แล้วก็มาเดือน 2 ปี 67 นะ ก็มาแพ้คะแนนเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีนะ สู้กันได้ดีนะไฟนี้นะ ที่ศึกจิตเมืองนนท์ล่าสุดเดือน 3 นะ ก็มา แพ้น็อกยก 2 ให้กับเทพมังกรชาญชัยมวยไทยยิมค่ะ ก็ฟอร์มการชกเขาอะเหมือนเขาถูกน็อกบ่อยนะ เหมือนเขาแบบกล้าแลกกล้าสวนไง อย่างที่หนูเคยบอกว่ามวยทรงเนี้ยมันจะแบบถูกน็อกบ่อย ไม่น็อกเขาเราก็ถูกน็อกนะคะ เขากล้าแลกกล้าสวน เป็นทรงคล้ายๆกันนะ มีเตะซ้ายหนักแรง หนูมองว่าท่าทางเขาน่ากลัวกว่าเจ้า ก้องสุรินทร์นะ ก้องสุรินทร์ดูเบากว่านะ อันนี้ดูเก๋าเกมดูแบบน่ากลัว ถ้าหนูสู้กับนักชกสองคนระหว่างเจ้าก้องสุรินทร์กับเจ้า มุมน้ำเงินนี่นะ เจ้าอะไรนะท็อปกันนะ หนูเลือกสู้กับก้องสุรินทร์นะ ดูหุ่นเพรียวดูแบบนุ่มนิ่มกว่า และดูเจ้าท็อปกันดีดูบุกบึนน่ากลัวนะคะ
คู่นี้นะเรทเปิดไม่ไกลกันแปลว่าฝีมือพอๆกันออกได้ทั้งสองนะคะงั้นหนูเลือกมวยทรงดุดันแบบ ไม่ต้องทรงสวยหรอกนะคะแค่เดินบุก เดินบี้นะคะเวลาตกเป็นรองเวลาแพ้นะแค่ขยันสู้บู๊ดีนะชนะหรือแพ้อันนี้ไว้ว่ากันทีหลังนะขอแค่มีลูกพยายามสู้ให้เห็นนะหนูมองว่าสู้ดีแล้วเขาชกกับใครนะส่วนใหญ่ เขาละสภาพร่างกายแบบความสูงความใหญ่ดูตัวเล็กกว่านะคะ ก็เสียเปรียบคู่ต่อสู้นะวันนี้มาชกศึกมวยไทย7สีนะคะแล้วเจ้า ก้องสุรินทร์ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะสู้กันได้ค่ะคู่นี้ก็ชอบไปก่อนชอบไปที่ท็อปกันค่ะ ฟันธง คู่สามรองคู่เอกนะคะ ไผ่แดงกอการลวกนะเจอกับรุ่งแสงตะวันสอพารานะคู่นี้เรทเปิดราคาต่อรองค่ะ ไผ่แดงนะคะวันนี้อยู่มุมแดงนะใช้สีเสื้อกอการลวกนะคะ ช่วงที่หนูดูฟอร์มย้อนหลังไปนะคะช่วงปี65น่าจะเป็นปีทองของเขานะเริ่มเพิ่มชั้นขึ้นมานะช่วงปี65นี่ชนะรวดนะก็จะมีชนะ นะหนูจะเล่าให้ฟังนะคะเขาเคยชนะคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะเคยชนะกุมารทอง เคยชนะลูกนิมิต แล้วก็ เคยชนะ ประจันบานนะคะแล้วก็เคยชนะ มงคลเพชรถึง2ครั้งนะคะเสมอเพชรเมืองศรี ก็ดูฟอร์มนะคะชนะรวดนะแต่ปี2566นี่ก็ลุ่มๆดอนๆนะคะแล้วช่วงปี67นี่น่าจะแพ้บ่อยนะน่าจะแพ้ราคาแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ชกอยู่ช่อง7นะคะ ก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะแต่ก็ไปย้อนดูคลิปดูอะไรก็ถือว่าฝีมือดีหนักแรงนะก็มีพลิกร้อยละบาทให้เห็นนะคะ มาทวนประวัติกันสักรอบนะคะเป็นนักชกอายุ 24 ปีนะส่วนสูง 170 เซนติเมตรก็ไม่เตี้ยไม่สูงนะคะ เป็นมวยมาจากนครปฐมการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ100 ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะทำการซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์นะคะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 65 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่130 136 ไม่เกิน 145 ปอนด์นะคะก็เจ้ามังกรเพชรสกสุไหงยิมนะคะหรือเจ้า ไผ่แดง กอการลวกก็นักชกคนเดียวกันนะคะก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะก็ในเหนียวหนึบหนับปั๊มตีรัดฟัดตีเหนียวแน่นนะคะอาวุธหนักแรงกว่าเยอะนะคะก็หนูก็ดูฟอร์มย้อนหลังก็หนักแรงนะแต่ช่วงปี67มานี่ฟอร์มเขาไม่ค่อยสวยนะ ก็ลุ่มๆดอนๆนะคะตาม ภาพเลยสามฟอร์มล่าสุดปัจจุบันนะหนูจะเล่าให้ฟังนะไผ่แดงนะเคยชนะคะแนน เพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์นะเมื่อเดือน1ปี67เดือน2ปี67ก็มาแพ้ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่มวยดีวิถีไทยล่าสุดเดือน3นะก็มาแพ้ก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะที่ศึกมวยดีวิถีไทยค่ะ คู่ชกวันนี้นะเจ้ารุ่งแสงตะวันสอพาราชนะคะก็เป็นดาวดังเจ็ดสีคนหนึ่งนะคะเป็นนักชกอายุ 29 ปีนะส่วนสูง 174 เซนติเมตรสูงกว่ากัน 4 เซนนะคะเป็นมวยจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะการผ่านมวย 200 ครั้งขึ้นนะคะก็มองว่ากระดูกดีนะคะก็ผ่านมวยทางภูธรมาเยอะก็ชกอยู่ภูธรประจำนะคะที่ได้ยินข่าวมาล่าสุดก็ไปชนะ มานะคะตามภูธรเด็กกินเดิมพันมาเยอะแล้วนะคะ วันไหนมาดีคือดีจริงๆนะมวยตัวนี้นะถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเป็นรุ่นเด็กๆก็น่าจะเป็นยอดไอแอดทางอีสานนะคะ ก็เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะคะทำการฟิตซ้อมที่สภาราชจังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 66 กิโลค่ะ เวทที่ชกรอบเกมอยู่ที่ 136 ไม่เกิน 145 ปอนด์นะคะเจ้าตะวันศึกอบุญชอบหรือเจ้า รุ่งแสงตะวันที99นะก็เป็นนักชกคนเดียวกันเป็นมวยซ้ายนะคะครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นหนึบหนับล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นนะอาวุธหลากหลายหมัดศอกแรงเก๋าเกมนะคะกระดูกมวยดีแข็งโป๊กเลยนะคะก็ไปชกตามภูธรบ่อยๆนะคะ ส่วนเวลามาชกในเมืองส่วนใหญ่นะจะชอบแพ้ราคานะคะเวลามาดีเขาก็ดีจริงๆนะเคยชนะเจ้าเพชรเจ้าหยกพลันชัยโชว์ไว้สวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวหนูจะไล่4ฟอร์มล่าสุดให้ฟังนะ3ฟอร์มล่าสุดให้ฟังเคยแพ้น็อกยก1ที่ศึกวันแชมเปี้ยนอันนี้แพ้ที่วันนี่หนูไม่นับเพราะว่ามวยมันโดนกันได้นะนวมเล็กนะ แล้วก็มาเดือน12ปี66นะมาชนะหยกพลันชัยที่ศึกมวยไทย7สีล่าสุดนะคะก็มาแพ้น็อกยก1ไมเคิล บางเทามวยไทย MMA นะที่ศึกมวยไทย7สีตั้งแต่เดือน1ปี67นะแต่หลังจากนี้ ในฟอร์มการชกในข้อมูลเขาไม่ได้ลงนะส่วนใหญ่นะหนูไปดูสืบข่าวมาเขาจะชกตามภูธรนะกินเดิมพันช่วงหลังๆไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะ อะไรเพชรกลางนาหรือสักอย่างนะแต่รู้ว่าเขาชกตามภูธรประจำนะคะ มวยคู่นี้นะคะ ก็น่าจะเป็นต่างศึกต่างสาย คนหนึ่งมุมแดงก็ดูหนักแรงน่ากลัวเหมือนกันนะหนูไปดูคลิปย้อนหลังมีพลิกร้อยละบาทให้เห็นนะ แต่หนูก็มองว่า เก่งจากศึกอื่นนะคะเวลามาเจอมวย ช่อง7นะคะหนูจะมองว่าเบียดเสียดสูสีกันได้อะ ถ้าเก่งของศึกอื่นนะเพราะว่าในความคิดหนูหนูมองว่าช่อง7สีเขาทำมวยแข็งนะค่ายมวยต่างๆมวยแข็งอะ เหมือนกับเวลาที่ ศึกของเสี่ยโบ๊ทมาชกเห็นไหมล่ะนานๆจะแบบว่าจะชนะศึกช่อง7สีได้นะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครอันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครเก่งไม่เก่งนะในความคิดมุมมองของหนูหนูมองว่าเก่งของศึกอื่นเวลามาเจอกับมวยไทย7สีจะเบียดเสียดสูสีกันได้จะไม่เก่งกว่าแน่นอนคู่นี้ออกช่อไปที่รุ่งแสงตะวันนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธงเลทเปิดที่ราคาต่อรอง และคู่เอกนะคะเรทเปิดล่าสุดที่ราคาเสมอวันชัยน้อยนะคะ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่าง 118 ปอนด์นะคะ วันชัยน้อย เจอกับหยกคีรี TN มวยไทยนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์ค่ะ มาหนูจะเล่าให้ฟังค่ะ ไฟล่าสุดไม่มีในข้อมูลนะ ที่ชนะน็อกเจ้าเกาะเต่าไปได้นะ ไฟนี้สนุกโหดมากนะ ดูเทปย้อนหลังนะคะ ก็โดนนับคนละนับเลยนะคะ วันชัยน้อยนึกว่าจะไม่รอดเกาะเต่านะ เกาะเต่าดูเสียมวยไปเลยนะคะ แบบว่า ชนะมาแบบชนะน็อกมารวดมาแพ้ไฟเนี้ยวันชัยน้อยนะ จริงๆแล้วเกาะเต่าโหดมากๆนะเขาสามารถเกือบหลับแต่กลับมาได้เนี่ย แสดงว่าเขาไม่ต้องกลัวใครแล้วนะวันชัยน้อยนะ เขาจะแพ้แต่มวยฝีมืออย่างที่หนูพูดข้างต้น มวยฝีมือมวยครบเครื่องที่มีเข่าผสมสไตล์พี่หาเนี่ยมีลูกถีบลูกยันเชิงเล่นเชิงเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามวยแลกกันอย่างเงี้ยแบบออกหมัดเตะขาเจาะยางเนี่ยเขาไม่กลัวเขามีหลบหลีกได้เห็นไหมแล้วเขาก็อาวุธเขาก็แบบเห็นไหมเตะเจาะยางคืนแตกเหมือนกันนะคะ สไตล์เดียวกันกับเจ้าเจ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 ก็มาแพ้ยางแตกที่ช่องเจ็ดสีนะคะ ไฟนี้ชกกับเจเจอพิมลศรีนะคะ ไฟนี้ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะเขาจะเก่งกับมวยแบบ ออกแข้งแรงๆหลักเหลี่ยมดีหมัดหนักต่อยแรงเตะขาเจาะยางเนี่ยสไตล์ดุดันแบบ ทรงเดียวกันกับเกาะเต่าเห็นไหมเดินแลกเดินเตะอย่างเงี้ยเหวี่ยงกันแบบเนี้ย เขาจะเก่งนะ เขาจะแบบเกือบหลับเหมือนแบบโดนมวยดุๆแบบเนี้ยออกแข้งเหวี่ยงแรงๆแต่เขากลับไม่เคยแพ้นะเขาจะแพ้มวยครบเครื่องมวยฝีมือนะที่มีมวยเข่าผสมอะแบบสไตล์คล้ายๆพี่หาญแบบ ยันอะมียันมีลูกแบบว่ามีเข่ากระโดดเข่ากระทุ้งอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะชนะมวยโหดๆเห็นไหมสไตล์เดียวกันเจเจนี่ไม่ธรรมดานะเตะหนักแรงมาก เกือบหลับแต่กลับมาได้นะสไตล์เดียวกันเหมือนที่จะแพ้เกือบแพ้เกาะเต่าแต่ก็เอาชนะได้นะ ส่วนไฟต์นี้นะเขาเคยแพ้เพชรอำนาจนะคะ เพชรอำนาจก็เป็นมวยสไตล์ครบเครื่องนะคะมีเข่าผสมปนเปนะคะ ก็หลากหลายมวยฝีมือเห็นไหมมีเข่าโยนยาว มีลูกถีบลูกยันนะคะไม่ค่อยดุดันไม่ค่อยโหดเห็นไหมมีลูกเตะมีแข้งขวางทางเนี่ยสไตล์เขาจะแพ้มวยแบบนี้นะเขาเคยแพ้เพชรไพลินที่ หนูก็เอามาให้ดูนะคะสไตล์เดียวกันเนี่ย สไตล์ที่ไม่ค่อยดุที่เล่นลูกฝีมืออันนี้ตัวเท่ากันเขาก็ไม่น่าจะแพ้นะ วงในเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะเขาจะชอบแบบว่าเขาจะมีสไตล์เตะเจาะยางเนี่ย เขาจะเก่งแบบเหวี่ยงแข้งอันนี้เพชรไพลินนะคะมันคลิปเก่ามากมันก็เลยเป็นสีนี้นะคะ เห็นไหมตัวนี้โหนตีเลยตัวเล็กน่าจะแพ้เล็กนะคะแล้วเจ้าเพชรไพลินเป็นมวยครบเครื่องมีเข่าผสมเห็นไหม กดคออยู่เลยโหนตียังไงก็ไม่ยุบเพราะตีกับตัวใหญ่ ไฟนี้น่าจะมีเดิมพันนะคะแพ้เดิมพันไปนะคะ ทีมมวยดุดันเขาไม่แพ้นะคะ ส่วนวันนี้นะเจอกับ หยกคีรีนะคู่นี้เคยชกกันมานะช่วงอายุ 15-16 นะคะย้อนฟอร์มไปนะเจ้า เพชรวันชัยน้อยนี่เป็นฝ่ายชนะนะตอนนั้นหยกคีรีน่าจะอายุ 15 หรือ 16 นะหรือเจ้าวันชัยน้อย 15 หรือ 16 นี่แหละแต่ห่างกันประมาณนี้นะชกกันช่วงอายุเท่านั้นนะคะมาทวนประวัติอีกสักรอบนะก่อนตัดสรุปเลยวันนี้เอาจริงเลยนะคะ มุมแดงนะก็เป็นนักชกอายุ 24 นะส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากนครพนมการผ่านมวย 100 ครั้งนะคะก็ช่วงก็เห็นเขาบนผืนผ้าใบ มานานมากๆนะคะแล้วก็ช่วงโควิดนะคะก็หายไปประมาณ 2-3 ปีนะเป็นดาราเกาหลีนักร้องนะคะก็เพิ่งกลับมาฉายไว้ประมาณ 4-5 ไฟร่างกายน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์สารวัตรเสือนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่57 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่116ไม่เกิน125 ปอนด์นะคู่นี้เคยชนะกันมานะ เจ้าวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยหรือวันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือนะคะก็คนคนเดียวกันกับสทเหี่ยวบางแสนนะคะ เคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เมื่อประมาณช่วงเขาอายุ 15-16 ตอนนี้เขาอายุ 24 แล้วนะคะแต่หลังจากหายไปนานกลับมายังไร้พ่ายนะคะก็มองว่ายัง ชนะมายังไม่แพ้นะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะไปสู้กับเกาะเต่าเกาะเต่านี่ก็ชนะน็อกมารวดฟอร์มกำลังสดนะคะไปดับฝันเกาะเต่าซะแบบไม่รู้เสียมวยหรือเปล่านะเจ็บหนักเลยนะคะเกาะเต่านะ วันนั้นดูดุดันเกาะเต่าเกือบได้กินแล้วนะเหมือนเขาได้ถูกนับด้วยนะแต่เขาก็เอาชนะกลับมาได้นะคะเหมือนที่สู้กับเจเจอพิมลศรีเห็นไหมที่หนูเอาคลิปให้ดูอ่ะวันนั้นก็เหมือนเขาจะแบบจะแพ้นะแต่เขากลับมาได้เขาเอาชนะมวยดุดุโหดๆได้นี่ถือว่าไม่ต้องกลัวใครแล้วนะคะส่วนใหญ่เขาไม่ชอบมวยเข่าหรือเปล่าไม่รู้นะ เข่าครบเครื่องแบบพวกเพชรอำนาจที่ไม่ค่อยดุแต่เล่นเชิงเล่นมวยฝีมือไม่ค่อยออกอาวุธแบบดักเตะดักแทงดักถีบเงี้ยเขาจะแพ้มวยทรงแบบนั้นนะคะถ้าทรงแบบเตะขาเจาะยางออกหมัดสับศอกแบบ กล้าแลกกล้าสวนนะเขา ไม่เคยแพ้นะอย่างเกาะเต่านี่ไม่ธรรมดานะเขาเอาชนะเกาะเต่ามาได้แบบเกาะเต่าร้องไห้เลยนะเพราะว่าทั้งแตกทั้งยางแตกนะคะ วันนี้เจอหยกคีรีนะคะหยกคีรีก็เป็นมวยสไตล์ เจาะยางเหมือนกันเตะขาเจาะยางออกหมัดสับศอกนะคะแต่มีเข่าเสริมนะคะมีเข่านี่แหละจุดอันตรายตรงนี้ที่หนูจะบอกว่า วันชัยน้อยจะชนะ 100% หนูก็กลัวตรงเข่าเลยอะเพราะเวลาที่เขาสู้กับมวยที่มีเข่ามาผสมเนี่ยเหมือนเขาแบบออกอาวุธไม่ค่อย จุดขายของเขานะเจ้าวันชัยน้อยนะคือเหวี่ยงขาเตะขาแล้วยางแตกมาถึง2คนแล้วนะคะก็แสดงว่าอาวุธของเขาอยู่ตรงนั้นเวลาที่ประกบเจอมวยเข่าเขาแพ้เห็นไหมเขาแพ้เพชรไพลินแพ้เพชรอำนาจนี่มีเข่าผสมทุกคน อยู่ที่การวางแผนของเจ้าหยกคีรีนะคะว่าจะมาแบบไหนนะถ้ามาแบบเดิมมาบู๊สู้ดีแบบเดิมสไตล์เดิมนี่ก็ไม่ผ่านนะคะแต่ถ้ามาแบบใหม่อะวางแผนดีๆนะเอาเข่ามาผสมเล่นแบบไม่ต้องดุดันมากอะถ้าแบบชกสไตล์ดุดันแบบกล้าแลกกล้าสวนหนูว่าไม่รอด วันชัยน้อยเหมือนเดิมนะคะต้องวางแผนมาดีๆก็เจ้าหยกคีรีนะช่วงหลังๆเหมือนกับประมาณ8ไฟท์ไร้พ่ายเลยนะคะ ก็เคยชนะก๊อตใต้เพชรบุรีมา2ครั้งชนะ เพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีปตะพงชนะทหารเอกชนะ ฤทธนาคาชนะ อะไรอะไรเพชรสังวานชนะหลายคนน่ะที่ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีก เอาแค่3ไฟต์ปัจจุบันแล้วกันนะคะก็เคยชนะเพชรสังวานส.สมานการเมนต์ชนะแบบสูสีนะคะแบบว่ามีดราม่าตามหลังนะคะที่มวยไทยรักญาติสัญจรนะคะแล้วก็มาชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะคะล่าสุดมาชนะหารนะคะแล้วก็ล่าสุดอีกแล้วก็มาชนะแต่เขาไม่ได้ลงไว้นะคะ ชนะพี่หานเดี๋ยวก่อนเดือน4 6 7สงสัยจะอันนี้ลงอยู่ล่าสุดของเขาชนะหารเพชรเกียรติเพชรนะคะ แต่ของเจ้าเพชรของเจ้าวันชัยน้อยนะล่าสุดที่ชนะเกาะเต่ามาเขาไม่ได้ลงให้เขาลงสิ้นสุดที่เจ้าเจเจนะคะก็หายไปประมาณ 3-4 ปีแล้วกลับมาชกทิ้งไว้นะตั้งแต่เจ้าอำนาจเดช2ไฟต์ไฟต์แรกไม่มีการตัดสินไฟต์2ก็ต่อน้ำหนักก็เอาชนะมาได้ไฟต์3ก็เจเจอพิมลศรีไฟต์4ก็เกาะเต่านะร่างกายสภาพน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วเจ้าหยกคีรีนะก็เป็นน้อง1ปีนะจำได้แล้วช่วงที่เขาเคยชกชนะกันมาช่วงนั้น15กับ16เจ้าหยกคีรีอายุ15เจ้า
ส่วน
วันชัยน้อยอายุ16นะคะเขาเคยแพ้กันมานะคะช่วงนั้นน่าจะเป็นวัยละอ่อนนะคะแต่เจ้าวันชัยน้อยเขาเก่งมาแต่เด็กแล้วนะ นี่เจ้าหยกคีรีเพิ่งจะมาเก่งช่วงปี65-66ยิ่งปี66นี่เป็นปีทองของเขาเลยนะคะไร้พ่ายนะคะก็ส่วนสูง165เซนติเมตรเท่ากันเลยนะเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์การผ่านมวยเท่ากัน100ครั้งเป็นมวยเข่านะคะก็ เตะต่อยแรงลูกห่มปั้มรัดฟัดตีนะขยันออกอาวุธเคยแพ้มานะคะก็พลิกไปมาสู้กับใครเขาก็พลิกไปมา แต่ไฟที่เขาเคยชนะเพชรน้องเนยหนูมองว่าเขาเก่งนะเจ้าหยกคีรีเขาออกอาวุธให้เห็นแบบทุกลูกและลูกโหดลูกครบเครื่องลูกเข่าคือมีทุกลูกเลยนะคะ แล้วมันก็อยู่ที่ช่วงระยะเวลาโอกาสดวงโชคชะตานะคะแต่วันชัยน้อยเขาก็เก่งอยู่ในตัวเองไม่รู้แบบว่าได้แชมป์มาไม่รู้กี่เส้นแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะเจ้าหยกคีรีน่าจะกดดันกว่าน่าจะลุ้นมากกว่านะคะจากประสบการณ์การชกของเขาเคยชนะกันมาถ้าเขาจะแพ้นะคะถ้าเขาจะแพ้หยกคีรีก็คือแพ้มวยเข่านะคะถ้าเจ้าหยกคีรีวางแผนมาดีๆนะคะวางแผนมาดีๆนะ เอาเข่ามาผสมผสานกับการต่อสู้นะคะสไตล์ดุดันแบบไม่ต้องดุดันมากเอาสมองมวยอะมาผสมผสานกับการออกเข่ากับวงในอะหนูว่ามีโอกาสได้แชมป์มีโอกาสชนะได้นะแต่ถ้ามาแลกกันแบบเตะขาเจาะยางออกหมัดนะหนูว่าวันชัยน้อยนี่ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะคะขนาดเกาะเต่ายังเสร็จเขานะคะ คู่นี้ก็ชอบแบบจริงจังแล้วนะชอบไปที่วันชัยน้อยนะคะหยกคีรีนะคะมีโอกาสชนะคือวางแผนมาให้ดีที่สุดก็พอ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ สำหรับทีเด็ดช่อง7สีอาทิตย์นี้ก็ทำครบ4คู่แล้วนะคะ คู่ที่1หนูก็ทำแยกไว้นะคะ ก็เลยคลิปนี้ก็เลยมี3คู่นะคะ ก็ระบบการตัดต่อของหนูมันรวนนะคะ มันถ้าเอามาใส่รวมกันแล้วมันจะเยอะนะคะ คู่ที่1นะก็ชอบไปที่กอไผ่สอเจริญการช่างก็ลุ้นไปที่มวยรองนะคะ เผื่อ วางแผนมาดีนะ วันนี้ก็อาจจะพลิกชนะได้นะคะ คู่นี้แล้วแต่ชอบเลย ส่วนคู่2นะคะ ชอบไปที่ท็อปวันกอการล่วงนะ ก็มองว่าการผ่านมวยเยอะกว่า ดูจากความดุดันเป็นมวยทรงคล้ายๆกันนะคะ ดูจากการตอบโต้เวลาที่ถูกแบบว่าถูกนับอะหรือว่าเวลาที่ราคาตกเป็นรองก็วิ่งสู้ฟัดเหมือนกันนะคะ ทั้งคู่นะ ทั้งแดงทั้งน้ำเงินนะ หนูเลือกชอบไปที่ความดุดันความน่ากลัวมองจากการออกหมัดออกอะไรแล้ว ดูแบบว่าน่ากลัวกว่าเจ้า ก้องสุรินทร์นะคะชอบไปที่ท็อปวันค่ะ ส่วนคู่3นะคะ ก็เก่งมาจาก รายการอื่นศึกอื่น ไม่รู้นะคะ แต่ถ้ามาชกช่อง7สีเก่งจากที่อื่นนะ มาเจอเก่งดาวดังของ7สีนะ ก็เลยเลือกชอบไปที่รุ่งแสงตะวันนะคะ คู่นี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เพราะความหนักแรงอยู่ที่แดงนะ แต่หนูก็เลือกชอบที่รุ่งแสงตะวันค่ะ ก็พระเอก7สีนะคะ ส่วนคู่4นะ คู่เอกแชมป์อยู่ที่วันชัยน้อยค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการสำหรับข้อมูลมวยนะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆกรณีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ